อยากจะเอ่อตระหนักนิดนึงก็คือในเรื่องของการใช้คูปอง เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการใช้อ่าตรงงบประมาณของทางททในการที่จะกระตุ้นในเรื่องของการตลาดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างอ่าการรับรู้ก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มคนไทยนะครับซึ่งกลุ่มคนไทยเนี่ยถ้าหากว่าทุกท่านอ่าสวนผลไม้นี่ก็น่าจะทราบนะครับ ว่ากลุ่มของเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากภูเก็ตประเด็นที่สองในเรื่องของตัวเงินสดนะครับ ถ้าหากว่าอย่างที่ทางรองจิ๋วบอกนะครับถ้าหากว่าเขารวบรวมกันมาทั้งหมด เพราะว่าจริงๆเราจะให้ก็คือหนึ่งห้องต่อหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณถือมาสี่ใบห้าใบจะถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวที่ถือในเรื่องของตัวคูปองมาใช้ที่ศูนย์เนี่ยให้กับทางทททด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเป็นในเรื่องของตัวหลักฐานว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาใช้จริง
มีบางต้นนะเป็นเกือบสามสิบลูกเลย
กี่ปีอะครับ
ห้าปี
เป็นปีหน่วย
ไปไหมที่นี่
เพนมา
ว้าวเลย
โอ้
เอ็มไม่ทัน
อ่า
ห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายอย่างละสองห้อง ห้องน้ำอย่างละห้อง
อ๋อ นี่ใหญ่โตแน่นอนนะใส่สนิม
ที่
เราจะชิมแล้วนะ
อ่า
เล่นหน่อย ได้ไหมครับพี่ว่า
อันนี้เป็นทุเรียนหล่นไง
ครับทุเรียนหล่นครับ
ทุเรียนหล่น
อ่าอย่างนี้อ่ะ
ปีนี้
เอากินเลยครับ กินเลยครับ อ่า
ปีนี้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 ทุรู้ไหมครับว่าไอ้นี่มันเกิดจากอะไรฮะไอ้ตัวขาวๆนิดนึงอะมันเกิดจากยอดครับตอนที่มันออกออกลูกอะครับ
เม็ดมันนิดเดียวใช่ไหม
ดูเลย
金整比它更甜，我的意思是，但是它呢，
ฮัลโหล
เย็นไหม
โอ้
อันนี้นี่ทุเรียนหล่นเลยค่ะหล่นจะบอก ต้องมีสนิม ต้องมีสนิมถึงจะสลิกาของแท้
ท่าน
เอาว่าเราจะชิมต่อแล้ว
ผอพาณิชย์จังหวัด
เราชิมพร้อมกันนะ
อ่าต้องชิมทุกคนนะ
เอาชิม
อันนี้เราไปกินสาลิกาวันนี้เราพามากินสาลิกาพังงาที่อำเภอกะปงค่ะอาชิม
ลอยลอยลอยอร่อยมากครับ
เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลยครับ
เอาผู้ใหญ่กิน
เอาเป็นเอาวันนี้เอานี้กินประมาณไหนอยู่
อยากกินสาลิกาต้องมาพังงา เย้